ดีครับ นี่ถือเป็นตะกรุดที่ขายดีที่สุดนะ ในร้านผมเลยนะครับ นี่ตะกรุดที่ชื่อว่าตะกรุดกันปลองครับ ซึ่งหลายท่านทราบแล้วนะครับ ว่าตะกรุดกันปลองเนี่ยเป็นตะกรุดอะไร แต่ จะรู้ได้ไงว่าแท้ อันนี้ผมรับมาจากวัดเลย เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปชมตอนที่ผมรับวัตถุมงคลจากวัดนะครับ ไปชมกันครับ ก็ตะกรุดกันปลองนะครับ เป็นกันปลองแช่ว่านเนาะ นี่ อ๋อมีอยู่เนาะ อืม เป็นตะกรุด กันปลอง แล้วก็มีตัวนี้ที่น่าสนใจคือเป็นนี่ ตะกรุดกันกระทำนะครับ อ่า กันของเลย อืม เช่าตะกรุดแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นกันกระทำนะครับ แล้วก็มีกันปลอง แล้วก็มีตะกรุดโทนสีแดงนะครับ วันนี้คนเยอะมากแล้ววันนี้อ๋ออันนี้จะมีชื่อวัดด้วยนะครับ ปกติเราจะไม่ค่อยได้เห็น เป็นมีดเล็กๆนะครับ มีชื่อวัดด้วย โอ้เดี๋ยวจะเอากลับไปด้วยนะครับ ทวดเขาอ้อนะครับ นี่ หน้าตู้ วันนี้มาเจอหน้าตู้ครับ หลวงปู่ทวดวัดเขาอ้อครับ นี่ เป็นยังไงกันบ้างครับ นี่ก็คือวัตถุมงคลที่แท้จากวัดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านใบฝอยให้ดูนะครับ แต่ว่าอันนี้ความพิเศษของเขานะครับ นี่ความพิเศษของเขาคือนี่ครับ มีหมายเลขนะครับ ตะกรุดกันปลองเดี๋ยวผมจะอ่านใบฝอยให้ แต่ความพิเศษของเขาคือตรงเชือกตรงนี้คุณเห็นไหม เนี่ย ปกติเนี่ยตะกรุดกันปลองเนี่ยครับ มันจะเป็นตะกรุดที่แบบขาวๆนะ รุ่นนี้พิเศษนะ รุ่นนี้มีการแช่น้ำว่านนะครับ ว่านที่เขาแช่ก็คือว่านเขาอ้อนะครับอ่าเป็นว่านยานะครับ ซึ่งตะกรุดกันปลองเนี่ย ปกติก็จะกันเสื่อมนะกันของเสื่อมต่างๆ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟัง และถ้าเกิดว่ามีว่านยาแบบนี้นะครับ ก็จะเชื่อว่าอยู่ยงคงกระพัน อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ใช้วิจารณญาณด้วยอ่ะเดี๋ยวมาอ่านใบฝอยกันครับ นี่คือใบฝอยของเขา สร้างจำนวนทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย ดอกครับ ตอกโค้ดและหมายเลขกำกับนี่ เห็นไหมครับ ตะกรุดแช่ว่าน ตะกรุดกันปลองแช่ว่านร้อยแปดนะครับ งานไหว้ครูบุรพาจารย์นะครับ วัดเขาอ้อเลยเห็นไหม เนี่ยออกวัดเขาอ้อพัทลุงเลยนะครับ เป็นตะกรุดแช่ว่านนะครับ มาอ่านกันครับ ตะกรุดกันปลอง งานไหว้ครูบูรพาจารย์เขาอ้อครับนี่อ่าก็อันนี้เป็นคาถานะครับ ท่านใดซื้อไปก็จะมีคาถาตามนี้เลยนะ นี่พุทธคุณครับ ทางด้าน การกระทำกันเสื่อมนะครับ ก็คือเหมือนกับตะกรุดการกระทำเหมือนกันนะครับ แต่อันนี้จะเด่นเรื่องเกี่ยวกับการกันเสื่อม กันคัดวิชา กันทรงวิชา กันคุณไสยได้ด้วยนะครับ กันภัยอันตรายฮะ กันศัตรูหมู่มารครับ แล้วก็นี่อันนี้คือหมายถึงว่าพวกเกี่ยวกับเข้าป่าในสมัยก่อนความเชื่อ หมายถึงสามารถที่จะกันสัตว์อันตราย งูเงี้ยวเขี้ยวขอกันพูดผีนะครับ กันคัดวิชาเห็นไหมครับอ่ากันวัตถุมงคลเสื่อมนี่ อันนี้คือ หลักๆเลยที่หลายท่านนะครับ ได้เช่าไปก็คือกัน วัตถุมงคลเสื่อมนั่นเองนะครับปิดปัดกันแก้เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือจะช่วยเรื่องเกี่ยวกับ ทางหนีทีไล่ด้วยนะครับแคล้วคลาดนั่นเองนะนี่ นี่ครับนี่คือ วิชาตะกรุดกันปองวัดเขาอ้อนะครับ หลักๆก็คือกันเสื่อม แล้วก็มีน้ำว่านด้วยก็คือผมว่ามันรอบด้านนะตะกรุดตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมส่องให้ดูแล้วกันนะครับว่าเอ๊ะมันมีรอยอะไรนี่มีเลขนะครับ หมายเลขนะครับตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็มี ปกติอยู่ในซองมันจะไม่เห็นเลขนะเดี๋ยวผมให้ดูในซองด้วย อันนี้เป็นโค้ดนะฮะวัดเขาอ้อเห็นไหมฮะวขอนะครับโค้ด เนี่ยไหว้ครู ต้องอ่านแบบนี้ต้องอ่านแบบนี้ ไหว้ครู หกแปดอ่านี่นี่เขียนอยู่ไหว้ครูหกแปด แช่น้ำว่านครับ จะอยู่ในซองแบบนี้ฮะซีลมาจะมองไม่เห็นเลขนะบางอันนะต้องบอกก่อนว่าเอาไปลุ้นเลขกันเอาเองนะครับเป็นตะกรุดกันปลองที่ ถือว่าปีนี้ชัดเจนแล้วก็น่าสนใจนะครับคือมีการแช่น้ำว่านด้วยนะครับท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อมาตามที่อยู่นะครับตาม ไลน์แอดนี้เลยนะครับ หากท่านสนใจเช่าบูชาวัตถุมงคลของช่อง kruengrangmongkol ท่านเข้าไปที่ Google นะครับพิมพ์ว่าร้าน kruengrangmongkol หรือเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท kruengrangmongkol ดอท คอม สำหรับท่านลูกค้าที่สะดวกทาง ไลน์ แอดไลน์เข้ามาที่ แอทไซน์ โอ เค ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เติมตัว A กลมๆด้วยนะครับหรือท่านใดสะดวก Facebook นะครับสามารถเข้ามาที่แฟนเพจ ร้าน kruengrangmongkol เอฟ ซี ได้เลยครับ